เกือบจะไม่ได้ร้องแล้วนะ เพราะว่าค่อนข้างจะแบบว่า ยากอ่ะเพลงนี้ยากจริงๆ
ใช่
เดี๋ยวหลบเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวหลบเดี๋ยวเต็มเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ
อ่า
นี่ไงมีปัญหา <laughs> คือแบบว่าค่อนข้างจะยากแล้วเราก็กะว่าจะตัดเพลงนี้ออกอยู่แล้ว แต่ด้วยความหมายของมัน เราก็ ขอไม่ร้องด้วยเสียงแล้วกัน
อะไรของมันวะ
เราขอร้องด้วยใจ เราขอร้องด้วยใจเพราะว่าเรื่องเสียงเราขอไม่สู้เพลงมันยาก
อ๋อโอเคโอเค อ่าอ่าอ่า
เออ
จริงๆมันมีอีกเพลงหนึ่งที่ตอนแรกเราตัดไปแต่ตอนนี้เราดูเวลาแล้วร้องดีกว่านะฮะให้มันเต็มเต็มไปร้องร้องดีกว่า
อืม อ๋อร้องใช่ไหม โอเค
มันเป็นเพลงที่นายร้องด้วยนี่ตอนอยู่ในบ้านนะ
ไม่หันไปมองหน้าพี่แจ็คนิดนึงใส่แว่นใส่แว่นไม่ไม่ไม่รู้
ใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวมึง
ปากยิ้มมากเลยปากยิ้มเชียว ทำไมสัมผัสได้ถึงข้างในแว่นตานะ
ทะลุแว่นเลยนะทีดีอ่ะ
อ่ะร้อง
อีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะที่ตอนแรกผมตัดไปเพราะว่ามันกลัวเวลามันจะไม่ทันแต่ตอนนี้
อืมก็ไม่ทันไหนไหนไหนเอาเหรอ
เหลือเหลือเยอะเลยนะฮะอืม
แบบว่าไหนไหนเลยมาแล้วก็เลยเลยไปค่ำเลยดีไหม
อ่ะ
ไม่เลยไม่เลยเรามีภารกิจเยอะ
ครับผม
อ่ะร้องเลยดีกว่าไหม
ได้ได้ได้
ครับ ไปไหน
ยืนฝั่งนี้ที่ผัด
อ๋อ
ผัดกันมั้งไง อะไรวะ
เอ้า ไม่แคนนอน
อ่าอ่าอ่า
นี่ก่อนนะ
พอยังอ่ะพี่ ผมจากลองแล้ว
คอนแรกอย่างเดียวครับขอคอนแรกอย่างเดียว
ของที่เธอไม่ได้รักสักพักเธอคงจะขว้างทิ้ง ต่างกับสิ่งที่รักจริง เธอกลับทิ้งไม่ลง
ของบางอย่างที่เธอรัก แม้จะนานสักเพียงไหน เก่าจนแทบดูไม่ได้
ดูไม่ได้
เธอก็ยังชื่นชม
ยังชื่นชม
ของที่เธอไม่ได้รัก สักพักเธอคงจะคว้างทิ้ง
เบื่อก็คงทิ้งไป
ต่างกับสิ่งที่รักจริง
ใช่ฉันหรือเปล่า
เธอกลับทิ้งไม่ลง
ทิ้งไม่ลงเธอยังคงไม่ลืมเขา เขาหัวใจนั้นฝังใจโอ้ แม้จะนานสักเท่าไร
สตองเอาไว้
ก็ยังคิดถึงเรื่องราวยังอยู่ที่เดิม
และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไปอยู่ดี
นึกหรือว่าจะไม่รู้ นึกหรือว่าจะไม่เห็น รูปเก่าๆพร้อมลายเซ็น คนที่เธอมีใจ
ฉันจะอยู่ข้างๆเธอ
จริงไหม
เป็นเงาข้างๆ
ตลอดไป
แต่ลึกๆของหัวใจ
ว่าไง
ไม่ได้อยู่ในสายตา
เขาที่ทำให้ไว้ใจ ว่าแม้จะนานสักเท่าไหร่
เอาร้องเพลงร้องเพลง
ก็ยังคิดถึงเรื่อยมา
เธอก็คงจะลืมเขา ถ้าเขาจะกลับมา และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไปอยู่ดี
และฉันก็รู้ว่าต้องเสียน้ำตา อยู่แล้ว ฉันไม่ใช่ตัวจริง
มันต้องรู้ว่าต้องถูกทิ้งก่อน
และฉันไม่ใช่ตัวจริง
เอาตรงๆเอาตรงๆเอาเจ๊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 